สวัสดีค่ะ วันนี้ยายอ้วนจะมาทำ ไส้หมูไส้อ่อนหมูนะคะ อันนี้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ไส้อ่อนหมู ยายอ้วนจะว่าจะย่างแต่ไม่มีที่ย่างก็ใช้หม้ออบลมร้อนเนี่ยนะคะ วัตถุดิบของเราก็มีไส้อ่อนหมู กระเทียมพริกไทยโขลกรวมกัน น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายเป็นกระปุกเลย ซีอิ๊วขาว ซอสถั่วเหลือง ซอสหอยนางรม เกลือเรามาปรุงกันเลยนะคะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ ใส่มากแล้วก็เค็ม กระเทียมพริกไทยลงไปเลยค่ะ ซอสหอยนางรม ซอสถั่วเหลือง ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หมักทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ ค่อยเอามาอบ แล้วก็หมักเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากเรา หมักทิ้งไว้แล้ว เราก็มา ใส่หม้ออบเลยนะคะ เราจะอบ อยู่ที่ไฟสองร้อยห้าสิบ สี่สิบนาที สี่สิบนาที สองร้อยยี่สิบห้า ไม่เอาห้าสิบ เดี๋ยวเรา มาดูกันใหม่นะคะ ไส้ของเราก็ย่างสุกแล้วนะคะ กรอบ เอาแบบกรอบๆเลยค่ะ นะคะ ก็จะ ใส่จาน ยายอ้วนก็จะมาทำน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มเราก็ทำง่ายๆ พริกป่น ที่เราคั่ว ใหม่ๆ คั่วแล้วก็ตำเพิ่งเสร็จ แล้วก็มะนาว แล้วก็น้ำปลา ใส่ผงนัวนิดหน่อย ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ ผงนัว ใส่น้ำปลาลงไปก่อนค่ะ บีบมะนาวลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำจิ้มแจ่ว เราก็จะมาหั่นเลยนะคะ ใช้มือจับเลยนะคะ ล้างมาเรียบร้อย ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่สะอาด เพราะว่าเราทำกินเองแล้วก็ต้อง ห่วงความสะอาดอยู่แล้วล่ะค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เราก็หั่นใส่จานเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า ถ้าหากถูกใจก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของยายอ้วนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ